สวัสดีครับคุณผู้ชมผมชายก็มาอยู่ในเกมเกาและมีปีแปดแล้วนะครับ
โอเคก็จะเห็นได้ว่าถึงประตูนี้นะเล่นไปขีดหนึ่งแล้วก็เกือบตายนะไปถึงบอสขีดหนึ่ง ถึงบอสแล้วเว้ย มา โว้ว โคคาลอ โอ้ยเวลาอะไรวะเนี่ย ลบ เยอะเดี๋ยวไปถึง เยี่ยคนเยอะเลยเป็นมุม เจ็ดข่มเยอะมาก หลบ หลบ ยิงยิง เย้ยเย้ย <laughs> เกือบ อุ้ย ไม่โดนเว้ย เยี่ยเยี่ยเยี่ยตึงอยู่นะบอส หลบ ยิง เออมันน่าขยายใหญ่เลยแม่งเอ้ย มับ กลับมาแล้ว หลบ หลบ ชงชิงชง ชงชิงชง โอ้ยโดนอีก โอ้โห ผ่านไปโอเคงั้นเรามาลุยขีดที่สองกันเลยดีกว่าไป let's go โอ้โยโย่ อะไรวะเนี่ย ว้าว ไม่เท่าไรไม่เท่าไร โป๊ะ อะไรเนี่ย <laughs> มาเถอะเข้ามาสิ วัดแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์และมีแต่ความสุข แสงวับวับวับทั้งหมดนั้นมันคือทองคำรับประกันได้เลย ถ้ำของไมดัสเปิดเจ็ดวัน ยังจะมีที่ใหม่อีกเออ อืมเป็นที่สุดท้ายแล้วสถานที่สุดท้ายโอเคเดี๋ยวเราค่อยไป ทุบชับทุบ ทุบชับ ทุบชับทุบชับทุบทุบโอ้โหนี่ฮิวให้ ชับทุบชับ ฮิวเหรอฮิวเหรอ อืม โอ้มาแล้ว ข้าไม่เหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็น แม้ว่าข้าจะไม่ฉลาดเหมือนเดิมแล้วแต่ข้าเองก็ไม่ได้โง่ ข้ารู้จุดจบของตัวเองใกล้เข้ามาแล้วขอสารภาพเพื่อความสบายใจหน่อยละกัน ข้าต้องเป็นผู้รับผิดชอบที่แนะนำแนวคิดทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไป พระองค์พื้นที่ความรู้ของข้ามันพัฒนาอยู่เสมอ ข้าก็ยังคงเป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิม แต่สำหรับเขาไม่ใช่ มันเป็นธรรมชาติ ความตายไม่อาจไหลย้อนกลับมาได้ ข้าเป็นผู้ลงมือทำผนึกผูกมัดเขาไว้เอง เราทั้งสี่ถูกบังคับให้ทำเช่นนั้น เจ้าต้องถูกพิชิตในไม่ช้า มาสร้างสันติกันเถอะ <laughs> ก้มหัวน้ำก้มหัวคำนับให้ข้าเจ้าลูกแกะ อืม ปฏิเสธ สิงโตห่มหนังแกะ ข้าคาดหวังจากเจ้าไม่น้อย ภาชนะของมงกุฎแดงก็ยังดี สงครามนี้ยังอยู่ในอาณาเขตของข้า ชิ เว้ยเราวะน่ะ อันตราย โอ้ย โดนอะไรไม่ดิ โหตัวใหญ่ ลบ ลบ อ้อโดนอีก ฟิว โอเคปะสู้บล็อกกันดีกว่า อิว เวป้า อืมเอาไปหนึ่งดอก อือฮึเป็นน้ำ ว้าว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 โอ้โห ว้าวว้าวว้าว อะไรวะเนี่ย ปัก เอิ่มพิษเทียบไปหมดเลยอ่ะ ปัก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 โอ้ยปักปักปัก ปักปัก ปักปักตูม <laughs> โคตรแรงน่ารีบกดตั้งแต่แรกเลยวะปริงต่อว่าสองเขียนแล้วเว้ย โอ้อะไรเนี่ย หืม เจ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำให้โลกนี้กระเพื่อมและบิดเบี้ยว นับไปแล้วที่ข้ารู้จักรูปโอแบ หากปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วค่อยพบกันใหม่แล้วไม่ก็มาพบกันตอนนี้เลยเอาได้นะ เอาเฮ้ยเฮ้ยคุยอะไรคุยเรื่องหน่อยจะรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> นี่ละบอสกูไปไหนวะ นี่ใครวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูถ้ำไมดัสกันหน่อยดิที่ไปเจอมาไหนวะนี่เหรอ ถ้ำของไมดัส โห โอ้ย ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับทุกคนดูสิเรามีแขกแล้ว โอ้หยุดหัวเราะแล้วเถอะแขกของเราอาจจะดูไม่รวยแต่น่าจะมีโชคเรื่องทอง ข้าหมายถึงถ้าตัวเขาเป็นทองอะนะ ฮะ สมัยใหม่ที่น่ารักของข้าช่างไม่ได้ให้บริการกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มหากเจ้าสามารถปฏิบัติตามมาตรฐานเหล่านั้นได้ก็ที่นี่ก็ยินดีต้อนรับแต่ถ้าไม่ กรุณามองไปรอบๆเจ้าคือแขกของข้าที่นี่ข้าจะปล่อยให้เจ้าเดินดูรอบๆแล้วกันหากมีคำถามอะไรไม่ได้พร้อมยินดีให้ความช่วยเหลือ อืม เฮ้ยเสื้อดิ ซูแบทสาวกเออ โอ้โหซูแบทบูชายันสาวกฮะ อ๋อเพื่อที่ได้เงินเหรอเดี๋ยวลองหน่อยสินี่เลยเพิ่งได้มา เอ บี บี ไม่นี่จ้ะ <laughs> ว้า ตัวเป็นทอง อืม เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเนี่ยเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของข้าขอบคุณที่ช่วยเติมเต็มของสะสมของข้า เป็นผู้แก่ที่ใจกว้างมีน้ำใจมากมีน้ำใจมากเหรอเอาจริงใจดำไม่น่าทำอะไร บูชันสาวยกเพื่อได้ของ ไปละ กลับดีกว่าสยองจะเป็นที่นี่โอเคปะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่า เออ ชูมี่ <laughs> อะไรคือสิ่งที่เจ้ากำลังมองหา อืมใช่แล้วผู้ครอบครองมงกุฎก็เหมือนกันหมดทำตัวเป็นที่รักแก่เหล่าสาวก ราชอไม่ได้เป็นเช่นนั้นเขายึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้ามีวันที่จะเทียบเท่าเขาได้หรอก อย่ามาขวางทางข้าข้าจะไปเล่นนักเกิลบน ถ้าจะเล่นให้ชนะแล้วได้เงินมาจะไปเล่นนักเกิลบนเหรออืมโอเคโอเค ระวังลูกแก่แล้วกัน มาเล่นกับข้าสิถ้าเจ้าต้องการความท้ายที่แท้จริงเอาชวนกูเฉย เห <laughs> นียวหมดตัวหรอกเฮ้ยมาแล้ว New Challenger ป่ะ let's go ซ้ายดีกว่า ฮะ question mark มาเจอบอสแล้วด้วยโอ้โห มาเลยครับ วอร์มวอร์มก่อน หลบปั๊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 บตาย ว้าวว้าวว้าว มาแล้วเหรอ เคยคิดถึงอนาคตที่รออยู่ข้างหน้าเมื่องานของเจ้าเสร็จสิ้นแล้วหรือไม่ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเจ้าเฮ้ยเป็นคำถามที่ดีนะเนี่ย ไม่รู้ รู้หรือไม่ว่าลูกแกะเป็นสัตว์ที่เอามาใช้บูชายัญขยายพันธุ์เพื่อถูกเชือด อืม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าหากข้าไม่อาจหยุดยั้งเจ้าได้ อย่างน้อยก็ให้ข้าเตรียมเจ้าให้พร้อมที่จะรับความเจ็บปวดที่กำลังจะมาถึง เขาเป็นบิชอปองค์ที่ห้าเป็นประธานเก่าพี่ชายของเราผู้รอคอยสมัยรู้จักกันในนาม นิรินเดอร์ เฮ้ย อะไร ท่านผู้นำข้าขอโทษอ้า โอ้ไม่นะ ไอเราสาวกคุยกันก่อนคุยกันก่อน โอ้โหตาย อืม เกิดได้กระดูก มาเว้ยของบอสโอ้โห Scorpion King เหรอ อะไรวะน่ะ พิษ ว้าว เป็นอะไร ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยหลบ อ้อ เย้ย อืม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  ชิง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 แตกบายบาย อืมสามขีดแล้ว กลับ โอเคชุบจีขึ้นมาใหม่ <laughs> เมื่อกี้ฟันมาตายคาสนามเลย อืม โอเคมาขีดสุดท้ายถึงละชะมนละ โยโยโย จากห้ากลายเป็นสุดท้าย ก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย มันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของข้าและเหล่าบรรดาพี่น้องไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ วิหารของข้ากำลังรอเจ้าอยู่อืม โอเค โอ้ดูเรื่องผมดิ <laughs> อย่างเยอะ อะไรเนี่ย อืม ข้าไม่อิจฉาริษยาเจ้าถึงแม้ว่าเจ้าอาจจะสังหารข้าได้แต่ข้าก็ไม่ยอมละทิ้งตำแหน่งหน้าที่นี้ ถึงเวลาแล้วมาทำให้ข้อตกลงอันน่ารังเกียจนี่มันจบลงเถอะ ผมดาบปลายแหลมกำลังจะจ่อคอเขาอยู่มันเป็นโชคชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงได้เขากำลังรออยู่ ในตาพายุที่พัดโหมกระหน่ำอย่างยาวนานรอคอยวันที่สิ้นสุด ล่ามไปเรื่อยโอ้ มันจะไปดีสิ อืม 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 แตก แตก โจะ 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 โจะโจะ ถึงละมา ถึงแล้ว มา damage สี่ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่อย่างเวอร์ บอสจะหายไวหรือเปล่ารอดู ใช่ความหายนะใช่การทำลายล้าง หญิงสาวพูดอยากพวกเขาแข็งแกร่ง จากห้าแล้วก็สี่จากสี่กลายเป็นสาม จากสามกลายเป็นสองจากสองเหลือแค่หนึ่งแล้วสุดท้ายก็เหลือเลยเนี่ย ไม่ได้พูดบ่อยนะ จั่ว ว้าว โอ้โห แมงมุมขยุ่มหลังคา ดูน่ากลัวจังเลยโอ้โห ไวไวไว ว้าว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  อะไรวะ ขนาดให้โอ้โห แต่ยังดีนะที่น้องตีทันเมื่อกี้ <laughs> มันเจ็บเยอะอยู่ ลบ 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 เดี๋ยวโดนหลอกตรงนี้ โอ้ยโดนอีก โยย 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 หลบปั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 บ เก็บไว้ก่อน หลบ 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 อ้อ หลบ ว้าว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  เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยหลบ <laughs> หลบได้ไงหลบได้ไงโอ้โดนอีก หลบ โอ้โหยิงไม่โอ้โหคนละทางเลย <laughs> ว้าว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  เฮ้ย ไม่โดน โอ้ จะตายแล้วจะตายแล้ว มันก็เช่นกัน โยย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  หลบ อืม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 นี่ไง เอาหัวใจของแกมานี่ อืมจริงๆยากนะเนี่ยแต่ด้วย buff ผมมันเยอะเกินไป <laughs> หัวใจโคตรเยอะ แถม damage ที่ระเบิด burst ไปต้นเกมไปช่วงต้น อ่าฮะว่าไงบอสผมสังหารไปชอบหมดแล้ว ชามูระผู้อ่อนแอไม่ฉลาด วิสัยทัศน์ของพวกเขาแค่มากจนเกินไปที่จะกักขังคนอยังข้า ถึงเวลาแล้วที่จะปลดปล่อยข้าเจ้าจะรับเกียรติให้ส่งมอบมงกุฎแดงคืนแก่เจ้าของที่แท้จริง ข้าก็ยอมรับว่าเจ้าสวมใส่มันได้ดีเปรียบเหมือนที่ข้าได้สวมใส่เองเลยเออเฮ้อ เจ้าสังเวยสาวกแปดตนเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ลัทธิ เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเรา เจ้าก็หายความตาย สิ่งนั้นเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ขอข้าชื่นชมเจ้าพัชนะ แต่มงกุฎมันเป็นของข้า และไม่มีไม่มีใครคู่ควรกับมันอีกนอกจากข้าเฮ้อ จงสละชีวิตของเจ้าเสีย และคืนสิ่งที่เป็นของข้ากลับคืนมา หลังจากนี้อีกนับพันปีเจ้าได้การกล่าวขานและรับเกียรตินี้จากข้า แต่ไม่อาจทำที่นี่และเดี๋ยวนี้ได้ประเด็นสุดท้ายรออยู่รีบไปเถอะถึงควรแก่เวลาแล้ว <laughs> ตาบอด โอ้ ลูกแกะเคยถูกสังหารในพระนามของเทพผู้จองจำ คิดไตร่ตรองให้ดีว่าตอนนี้เจ้าต้องไปสังหารผู้ใด อืม โยโย่วันนี้เราสาวกพร้อมกับหัวใจ โอเค จบก่อนดีกว่า part นี้ part หน้าจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละ ของเกมนี้ น่าจบแล้ว ขอบคุณที่มาเข้ามารับชมครับ บายครับผม ว้าว